สวัสดีครับ วันนี้สิมาซอยเนื้อแล้วครับเนาะ ได้เนื้อมา100สิมาลาบเบิ่งครับมื้อนี้ ได้สดๆเลยเดะ นะครับ100โอ้หลายเดะ ผมสิมาซอยกันบาดนี้ ลาบจักหน่อยหนึ่งเนาะ ก็เนื้อก็จะบ่งามปานใดดอกเพราะว่า ผมเอาโลละบ่อันนั้นปานใดนะ เอามา100ครับ เอาตรงที่มันติดไข่นี่ออกนำ <coughs> เดือนหนึ่งแล้วเดะครับบ่ทันได้กิน ลาบเนื้ออยู่นี่ เอาตอนบ่ใหญ่ปานใดดอกผมก็ได้ แข้วบ่ดีครับ เดี๋ยวผมจะซอยแล้วก็ หมักเพี้ยหมักอัน บีไว้เนาะ มาหนาวแท้เด้พี่น้องมื้อนี้ อากาศเย็นเย็นบ้านเรา ผมสิเฮ็ดบ่หลายดอกมื้อนี้ จะลาบจักหน่อยหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวสิลาบอีกเดี๋ยวผมสิซอยอยู่อีก เดี๋ยวสิมาหมักเพี้ยนะครับบาดนี้ ซอยเรียบร้อยละ หมักไป ใส่ มันยากพี่น้อง
อยู่ซื่อๆบ่เป็นหรอก
ซอยใส่นำ ขมบ่น้อเพี้ยนี่ เดี๋ยวผมหมักไว้ซะก่อนเนาะ ฮะ บาดนี้ถึงเวลาปรุงแล้วครับพี่น้อง ผงชูรสใส่เข้าไป เอาหยังก่อนเนาะ บักพริกเนาะ บ่ใส่หลายดอก ผมบ่มักเผ็ดปานใด ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว ตามด้วยน้ำปลา เดี๋ยวคนก่อนนะครับ บาดนี้ โอ้ ผมลืมเลือดเนาะ ลืมขอเลือดเพิ่น ใส่ สีสันก็บ่งามปานใด บ่มีเลือด ผักเลยบาดนี้ ผักหอม ตัวนี้บ้านผมเอิ้นหอมโป่เนาะ ตัวนี้เนาะ โรยครับ โรย หอมบัวครับ โอ้ ใส่ผักเข้าไปคือได้หลายแท้บาดนี้ อยู่ในถ้วยล่ะ คันซื้อเพิ่นอยู่ตลาด 50 บาทก็ได้น้อยเดียวเด้ อุ้ย ตัวนี้คือการใส่ไปอีกครับ หอมป้อมครับตัวนี้ ดูบาดนี่ ล้นถ้วย มันคนบ่ไปเลยว่ะ มันบ่มีเลือดเนาะ นี่เนาะ ใส่น้ำปลาก่อน เดี๋ยวผมชิมมันก่อน ขาดหยังเนาะ พริกก่อน น้อยๆ หนึ่งก่อน คนนี้ก่อนนะ ปักนะ ผมว่าสิขาดขมแน่นำนะ บ่ค่อยขมเว้ย บีปลอมบ่ อู้ย ใส่ผักพี่น้อง ถ้วยหนึ่งพอดี ขมๆ ครับ ขมๆ ตอนเช้าเด้อ มาเด้อครับพี่น้อง ผิดแต่บ่มีแนวแก้คาวเนาะ กินเบิดบ่น้อ ผู้เดียวนี่ ไปๆ ครับ มากินนำกันเด้อครับพี่น้อง กินข้าวแล้วก็ลงไปเฮ็ดเวียกนำกันครับ คักๆๆๆ